เจริญในธรรมจึงมีได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปุพพนิมิตปรากฏแก่ภิกษุ5ประการด้วยกัน ภิกษุที่ จะ ออกไปจากศาสนา หรือว่าสึกขาลาเพศไปเนี่ย ก็ จะมีเหตุบอก เหมือนกันว่าที่ไม่สามารถที่จะ ประพฤติ วัดปฏิบัติ ในทางพระพุทธศาสนาได้เนี่ย ก็จะมีเหตุบอก ปุพพนิมิตที่ปรากฏแก่ภิกษุ5ประการที่ ว่าจะอยู่ในพระธรรมวินัยไม่ได้ก็คือในประการแรก ดอกไม้คือศรัทธาเหี่ยวแห้ง ในที่นี้ก็คือ ไม่มีศรัทธานั่นเอง ไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ไม่มีศรัทธาใน วัดปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้ก็จะ แสดงออกจาก การที่ ไม่ทำ กิจในพระพุทธศาสนา เช่นทำวัดเช้าวัดเย็น ลงฟังพระปาติโมกข์ฝาดวิหารลานเจดีย์ ปรงอาบัติ สิ่งเหล่านี้ก็คือ คิดว่าปวดไปก็ไม่ได้อะไร ก็คือคนหมดศรัทธานั่นเอง พอคนหมดศรัทธาแล้วมันก็มีเรื่องมาอ้าง ที่จะให้ตนเองออกไป ก็คือ ในทางพระพุทธศาสนาท่านก็บอกว่าเวียนไปเป็นคนเลวนั่นเอง ในประการที่สองเครื่องนุ่งห่ม คือศีลเศร้าหมอง นั่นก็หมายถึงว่า ไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย ในศีล227ข้อ ในวินัย227ข้อ คือทำไม่ได้ และนอกจากนั้นก็ยังทำผิดศีลอีก ไม่ว่าจะเป็นศีลข้อไหน จะเป็นศีลหนักเป็นศีลเบา ก็ทำอยู่เนืองนิด ที่สุดแล้ว คนเหล่านี้ ให้สังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า พอตัวเองผิดศีลแล้วเนี่ย คนผิดศีล พระที่ผิดศีลก็จะมีเศร้าหมอง หน้าตาจะหมองคล้ำไม่มีกระจิตกระใจ มีความวิตกกังวล ผิวพรรณเหี่ยวแห้ง จิตใจห่อเหี่ยว ในประการที่3ก็คือ ผิวพรรณของร่างกาย เศร้าหมอง นคนที่ ไม่อยากอยู่ในพระพุทธศาสนาอยากจะสึกเนี่ย ก็จะมี ความเศร้าหมอง ในการ ที่ว่า จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย อยากจะออกไปอยากจะลาสิกขาบท ท่านเหล่านี้จะมีความเศร้าหมองทางด้านผิวพรรณให้เห็นให้ปรากฏก็ให้สังเกตดูมันจะเป็นอย่างนั้น ในประการที่4เหงื่อคือกิเลสไหลออก นั่นก็หมายถึงว่า ไม่ สามารถที่จะควบคุมตนเองได้แล้ว ทำไปโดยอำนาจกิเลสตัณหา ไปทำผิดศีลผิดธรรม ทำตัวเองเป็นฆราวาสญาติโยม ใช้ชีวิตแบบ ฆราวาสญาติโยมไป ก็คือไหลไปตามกิเลส ที่สุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะทวนกิเลสได้ต้องไหลไปตามกิเลส ที่สุดแล้วกิเลสก็ครอบงำ ที่สุดแล้วตนเองก็ตกอับ ก็เป็นอย่างนั้น ในประการ ที่5ก็คือ ไม่พอใจในการ อยู่โคนไม้หรือว่าเรือนว่าง ก็คือ ไม่ชอบที่จะอยู่อย่างสงบ เป็นคนไม่สงบกายไม่สงบวาจาไม่สงบใจ ก็คือ ทำตัวเองให้ฟุ้งเฟ้อ ไม่พอใจที่จะ อยู่อย่างสมถะอยู่อย่างสันโดษ จะเป็นอย่างนี้ ปุพพนิมิตทั้ง5ประการเนี่ยปรากฏกับภิกษุที่จะ เคลื่อนออกจากพรหมจรรย์ นั่นก็หมายถึงว่า ก็คือผู้ที่จะสึกนั่นเอง ที่จะออกไปจากพระพุทธศาสนา เพราะว่าไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติทวนกระแสกิเลสได้ ที่สุดแล้วก็ไปอยู่ในเพศฆราวาส ไปทำตามกิเลสตัณหาให้กิเลสตัณหาครอบงำ กดขี่ต่อไป ไม่สามารถที่จะ ละกิเลสได้ในที่สุด นี่เป็นปุพพนิมิตที่ปรากฏแก่ภิกษุที่ ไม่พอใจในเพศพรหมจรรย์ก็คือภิกษุที่อยากจะสึกนั่นเอง อาตมาภาพนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร